สวัสดีครับผมนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกคนครับมาดู โปเกมอนนะครับระดับ S นะครับที่ ทุกคนจะต้องรีนะครับหาให้ได้นะครับ ซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะมี โค้ดแจกเรานะครับ ก็คือให้เรากด สุ่มกาชาประมาณ100 ครั้งอ่ะก็ มีนะครับตัวละครที่ผมแนะนำอยู่นะครับ แบ่งตามสายเลย สาย damage นะครับ สาย control สาย tank นะครับ สาย heal สาย support นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่ผมแนะนำบ้างนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เลยนะครับ ก็พยายามรีให้ได้ตัวประมาณนี้แล้วกัน ก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะโอเค ก็สำหรับนะฮะเนื้อหาตรงนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ มันก็ไม่เชิงจะจัดอันดับหรอก แต่ว่าจริงๆโปเกมอนระดับ S เนี่ย นะครับมันมีเยอะมากนะฮะ มันมีดูดิอย่างเยอะเลยเป็นตับเลยเยอะมากนะฮะ เนี่ยดูดิโคตรเยอะเลยนะครับ ก็มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 6 5 9 5 45 ทั้งหมด 45 ตัวนะใน 45 ตัวเนี้ยนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ8ตัวนะครับ ที่ผมแนะนำนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู สาย damage ก่อน สาย damage เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับผม ก็จะเป็นตัวตีกายภาพกับตัวโจมตีเวทนะฮะ เอาตัวกายภาพก่อนเลยนะกัน อันดับ1นะครับของสาย damage ที่เป็นโปเกมอนระดับ S นะ ที่ทุกคนจะต้อง รีนะครับรี ID นะครับ เอากาชามาสุ่ม อ๋อใช่หรือนะครับ เมื่อเราสุ่มครบ 100 เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกกล่องตรงนี้ได้อีก1กล่องนะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นโปเกมอนใน 45 ตัวเมื่อกี้แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรากาชาเราสุ่มไม่ได้ใช่ไหม เราไม่เจอตัวที่เราต้องการเลย เราก็มา select เลือกตัวนี้ได้เช่นกัน ซึ่ง ในตัวนี้ก็จะเป็นใน 8 ตัวละครที่ผมแนะนำนี่แหละนะครับ อ่ะโอเคก็นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ กันที่สาย damage นะครับ ตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นตัว Strike นะฮะ Strike เนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวตี damage กายภาพนะครับ ตัวนี้จะเน้นตีนะครับทั้งแถวหน้าแถวหลัง แต่ปกติแล้วเขาจะตีแถวหลังก่อนนะฮะ ก็คือ ปกติตัวละครเนี่ยมันจะต้องตีแถวหน้า 3 ตัวก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณสมบัติของตัวละครบางตัวเนี่ยมันสามารถที่จะตีทั้งหลังได้ ซึ่งจะได้เปรียบ ปกติเนี่ยการเขาจัดทีมเนี่ยเขาจะจัดทีมเอาตัวแทงค์ไว้ข้างหน้าใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ตัว support หรือตัว damage เนี่ยจะไม่โดนโจมตีก่อนนะครับ จะได้อยู่นานๆใช่ไหมแต่สำหรับ Strike เนี่ยนะครับสามารถล้วงแถวหลังก็คือล้วงทำ damage ได้เลยทำให้สาย damage นะครับหรือสาย support สาย heal เนี่ยตายก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วตีโคตรแรงนะฮะ ultimate โคตรแรงเลยนะครับผมแล้วก็มี ถ้าเกิดว่าเรา kill ศัตรูได้นะครับ เราจะได้ตีต่ออีกครั้งด้วย ซึ่งผมบอกกันเลยว่ามีทั้งความเร็วนะฮะ แล้วก็ตีบ่อยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสังเกตเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำ 12 ดาวทำร่าง Mega ง่ายมากตัวนี้นะครับ พอผมแนะนำเลยแล้วกันสำหรับสไตล์ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวละครนะครับระดับ S ที่ผมแนะนำนะครับ ให้รี ID หาให้เจอนะครับ ผมตัวนี้ อีกตัวนึงเนี่ยนะครับ ก็เป็นสาย damage เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ผมให้เป็นตัวนี้เลยเนี่ยไฟเยอร์นะครับสำหรับไฟเยอร์เนาะเป็นตัว damage นะครับทำ damage กลุ่มนะฮะผมแล้วก็มี skill เผาไหม้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้สไตล์นะ เราได้ไฟเยอร์เนี่ยก็ถือว่าได้เหมือนกัน ก็ถือว่าตีกลุ่มอะนะครับ เป็น damage กลุ่มอะถือว่าดีมาก damage ค่อนข้างแรงนะครับอ่ะสำหรับสาย damage ผมแนะนำอยู่ 2 ตัว โอเคไหมถ้ารีได้ก็รี ถ้ารีได้ 2 ตัวนี้ก็คือจบนะฮะ สามารถเล่นได้แล้วก็เก็บเพชรรอนะครับ เอาไปสุ่มการันตีเทพ S บวกอีกทีหนึ่งนะครับผม หรือถ้า การัน รี ID ไม่ได้นะครับ ก็ไปเปิดกล่องแล้วเลือกเอาเนาะประมาณนี้นะครับ สมมุติเรารีได้สไตล์ใช่ไหม แต่ไฟเยอร์เราไม่ได้ใช่ไหมครับใน 10 ครั้งอ่ะ100 roll อ่ะ10 ครั้งครั้งละ10 ก็คือ 100 ครั้งใช่ไหม เราไม่ได้ไฟเยอร์เราก็เอากล่องไปกดเลือกไฟเยอร์ได้ ก็คือขาดตัวไหนก็เลือกตัวนั้น โอเคไหม ต่อมานะครับเป็นโปเกมอนสาย control บ้าง โปเกมอนสาย control เนี่ยผมให้เป็นฟรีเซอร์นะครับสำหรับฟรีเซอร์เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนสาย control control ยังไงอะนะครับก็คือมันมี skill ที่ทำให้เป้าหมายแช่แข็งนะครับแล้วก็มีความเร็วนะฮะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แนะนำให้นะครับรีให้ได้นะครับสำหรับตัวฟรีเซอร์นะครับก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนระดับ S ที่ น่าเล่นช่วงต้นเกมแล้วก็ เล่นได้รอแบบ กว่า S บวกจะได้นี่คือสามารถใช้พวกนี้ได้ก่อนนะฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นธาตุพลังจิตไหนวะ หาก่อนนะฮะ นี่ตัวนี้ครับร่างเล็กเนี่ยครับ มันจะแปลงร่าง 3 ได้เป็นเซอร์ไนท์นะครับก็สำหรับเซอร์ไนท์ก็เป็นสาย control ชั้นดีเลยมีทั้ง skill ติดมึนติดอึน นะครับเพิ่มพลังอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย control เนี่ยสำหรับโปเกมอนระดับ S เนี่ยที่ควรจะรีหาเนี่ย ก็คือ เซอร์ไนท์กับฟรีเซอร์นั่นเอง นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สายแทงบ้างนะครับสายแทงเนี่ยผมมีอยู่2ตัว นะครับตัวที่1เนี่ยผมให้เป็นตัวนี้นะครับ3ตัวผมแถมให้นะครับผมแถมให้ตัวหนึ่งนะครับผมแถมให้ตัวหนึ่งเริ่มมาที่กิลการ์ดก่อนนะครับกิลการ์ดก็เป็นดาบเนาะตัวนี้ก็มีความถึกนะครับพอสมควรเลยนะครับตัวนี้สามารถเอามาเล่นเป็นสายแทงได้นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น บอสโคโรล่านะครับไหนวะ บอสโคโรล่าบอสโคโรล่า ผมบอกเลยว่าบอสโคโรล่าตัวนี้นะฮะโหดมากนะครับตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นแทงกายภาพที่เก่งที่สุดในระดับ S เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่มีสายแทงเนี่ยสามารถใช้บอสโคโรล่านะครับรี ID หาให้ได้หรือไม่ได้ก็ไปเปิดกล่องเอานะครับผมตัวนี้อีกตัวนี้นะผมแถมให้แล้วกันมันจะเป็นสายแท้งเวทนะครับเป็นนิฟูจิโอตัวนี้ มันจะไม่เหมือนกันวะมันบอสโคโรล่าจะเป็นแท้งกายภาพใช่ไหมฮะตัวนี้มันจะเป็นแท้งเวทถูกไหมฮะ ลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้กันกายภาพอันนี้กันเวทถูกไหมฮะอยู่ที่ว่าเราเอาไปสู้กับใคร อันนี้ผมแถมให้ตอนนี้ผมแนะนำไปกี่ตัวแล้ว4 5 6 7ตัวแล้วเนาะอ่ะ เหลืออีก3ตัวนะครับไปดูสาย heal นะฮะสาย heal เพิ่มเลือดนะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับมันจะเป็นตัวต้นไม้อยู่นะวะนี่ตัวนี้ฟาบีบี้ตัวนี้ก็เป็น โปเกมอนสาย healer นะครับที่ดีที่สุดในระดับ S นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็มีร่างให้เปลี่ยนด้วยตัวนี้ถือว่าดีมากเอาไปเล่นได้เลยนะแล้วก็มีความถึกด้วยถึกเวทด้วยนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ ควรที่จะรีหาให้ได้นะครับสำหรับสาย healer นะครับปกติมันก็ต้องมีตัว heal ใช่ปะล่ะ ต่อมานะครับ ตัว sup นะตัว sup เนี่ย sup กึ่ง damage แล้วกันผมจะพูดประมาณนี้จะมีอยู่2ตัว ก็จะมี Thunder นะครับ Thunder เนี่ยนะครับเขาจะมี skill ที่เพิ่มเกรด ulti นะครับผมตัวนี้นะแล้วก็เล่นกับทีมสายฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับผมอีกตัวเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันนะฮะก็คือซุยคุนซุยคุนเนี่ยนะครับถ้าเล่นทีมน้ำเนี่ยโอ้ sup มันเลยนะครับคือถ้าเล่นกับทีมน้ำนี่คือเก่งมากนะฮะสำหรับซุยคุนนะก็2ตัวนะครับผมมี skill support คือเป็นผู้ skill เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเกรด ultimate อะไรประมาณนี้สำหรับ2ตัวนี้ผมก็ แนะนำประมาณนี้นะครับเนี่ยมีประมาณ10ตัวนะครับที่ควรที่จะรีหานะแต่ว่าตัวอื่นก็เก่งไหมมันก็เก่งอยู่นะ แต่ว่าในส่วนตัวผม เล่นประมาณนี้ถือว่ากำลังดีนะครับผม อ่ะลองดูนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนี่เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ